เปิดเหตุผลทำไมคนไทยอยากไล่พรรคส้มไปอยู่เคลมโบเดีย
สันดานแม่มลอกถอดแบบกันมาเลยจ้าพี่น้อง
สวัสดีมิตรรักแฟนคลับ King-โพธิ์แดงทุกท่าน หลังจากที่คิงได้ทำคลิปตอนที่แล้วไว้ เรื่องไอ้พรรคประชาช่วยหัวโขนมันทรยศสามเสาหลักประเทศไทยแก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ได้
ปรากฏว่า
มีพี่น้องมิตรรักแฟนคลับคิงเข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายแถมคอมเมนต์ทั้งหมดยังไปในทิศทางเดียวกันอย่างเป็นเอกฉันท์ซะด้วยว่าโคตรเสียใจเลยที่เลือกพวกมันเข้ามาและจะไม่ให้โอกาสพรรคเวรพวกนี้อีกแล้วบางส่วนก็ไล่ให้ไอ้พรรคประชาชนแม่มย้ายไปอยู่กัมพูชากันเลยและทำให้คิงฉุกคิดได้ว่าจริงๆแล้วไอ้ตระกูลฮุนผู้นำกัมพูชากับไอ้พรรคประชาชนพม่า
แถม ยัง ว่า และ และ จริง
BRN หัวใจขแมร์เนี่ยมันใช้กลยุทธ์และการเดินทัพต่างๆเหมือนกันเป๊ะเลยพี่น้อง
มา
วันนี้คิงก็เลยจะมาสรุปให้ฟังกันว่ามันเหมือนกันอย่างไรเริ่มจากแก่นแท้ของมันก่อนเลยไอ้พรรคประชาชนในบ้านเรามันต้องการล้มสถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนที่ไอ้ฮุนเซนมันได้ทำสำเร็จกับสถาบันกษัตริย์กัมพูชาไปแล้วไงมันต้องการมีอำนาจเหนือกว่าเพื่อใช้สถาบันเป็นเครื่องมือของพวกมันแบบไอ้ฮุนเซนไงถึงขนาดกษัตริย์เขมรต้องมาก้มกราบนอบน้อมให้ฮุนเซนกษัตริย์และเจ้าหญิงเขมรต้องร่วมกันมาออกวงสร้างข่าวปลอมใส่ร้ายประเทศไทยรับใช้ไอ้ฮุนเซนแต่พรรคประชาชนมันเจองานยากที่พี่น้องประชาชนคนไทยค่อนประเทศพร้อมที่จะปกป้องสถาบันไว้ไง
เริ่ม มัน ตรง ไทย พร้อม
ไอ้ศาสตร์มึงฝันไปเถอะ
เดี๋ยว 44 สสของมึง
ก็ได้ไปนอนสังเตกันหมดแน่นอน
ต่อมาก็เรื่องยุทธวิธีการปลุกปั่นยุยงประชาชนด้วย fake news หรือว่าข่าวปลอมนั่นเองซึ่งพวกเราลองย้อนไปช่วงที่มันโพสต์โจมตีให้ร้ายสถาบัน
ปลุกระดมจัดม็อบ
ให้ออกมาด่าทอช่างเหมือนยุทธวิธีข่าวปลอมให้ร้ายป้ายสีของไอ้ทัพเขมรจริงๆเลยเชียวนอกจากนี้ทั้งไอ้พรรคประชาชนกับไอ้หุ่นเขมรยังเหมือนกันเป๊ะๆเวลาที่โดนแฉความจริงโดนเล่นงานโดนดำเนินคดีก็จะแหกปากร้องขอความเห็นใจอ้างสิทธิมนุษยชนมนุษยธรรมร้องหาองค์กรนานาชั่วแสนมาว่านานาชาติแสนมั่วให้ออกมาช่วยพวกมันโดยเฉพาะไอ้เด็กสามกีบไงตอนก่อม็อบก็ขึ้นเวทีด่าว่าสถาบันพอโดนจับเสือกอยากจะเรียนหนังสือขึ้นมาทันทีส่วนไอ้เหม็นก็อย่างที่เราเห็นกันแหละพี่น้องแม่มเตรียมพร้อมที่จะโจมตีมาเป็นเดือนแล้วแถมเปิดฉากยิงก่อนพอพ่ายยับก็ฟ้องชาวโลกว่าโดนไทยรังแก
ถุย แม่ไอ้เชี่ยเอ๋ย
แต่ที่สำคัญเวลามันจำนนต่อหลักฐานและความผิดไอ้สามกีบและพรรคประชาชนกับไอ้เหม็นมันก็จะแถดื้อๆไปเลยว่าเป็นความผิดของอีกฝ่ายเป็นความผิดของกฎหมายพวกฉันไม่ผิดกฎหมายและผิดโทษคนอื่นตลอดโยนบาปขึ้นมาทันทีกล่าวหาว่าไทยไปรุกรานมันเหมือนกับไอ้พวกสามกีบชุมนุมเผาทำลายโน่นทำลายนี่ก็โดนเจ้าหน้าที่ควบคุมกับบอกเจ้าหน้าที่ใช้กำลังเกินกว่าเหตุแม่ไอ้กวยเอ๋ยแถมไอ้ตัวระดับแกนนำทั้งของพรรคส้มกับไอ้ตระกูลฮุนเซนเนี่ยแม่มก็มีนิสัยสันดานเดียวกันเด๊ะๆเลยนั่นก็คือไอ้ตีกบฏธนาธรกับไอ้ปิยบุตรและอีช่อหลอกให้เยาวชนมาก่อม็อบส่วนไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตก็หลอกให้ทหารเขมรไปตุยแทนมันหลอกให้ประชาชนทวีความขัดแย้งเกลียดชังแล้วพอถึงเวลาซวย
ก็หักหลังกันเป็นทอด
ทอด ทิ้งกันดื้อๆโดยไอ้ตัวระยำพรรคส้มก็ลอยแพเยาวชนสามกีบโดยไอ้ฮุนเซนก็ปล่อยซากทหารเขมรกลายเป็นศพไร้ญาติในป่าให้แรงกาจิกกินแม่งเชี่ยกันจริงๆเลยเชียวอ้อยังมีอีกนะพี่น้องคือแม่มก็บ้าโอ้อวดคำพูดคำคมวลีเด็ดก๊อปมาจากคนดังๆเอามาหาแดกสร้างภาพเหมือนกันทั้งไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้พิธานายกว่าแถมเสือกทำตัวย้อนแย้งกับคำพูดที่หลอกเข้ามาซะอีกแล้วก็ยังกลับกรอกคำพูดเคยพูดไว้ก็บอกว่าไม่ได้พูดพอกระแสเปลี่ยนก็กลับกอกเอาตัวรอดกรณีที่พรรคประชาช่วยออกมาต่อว่าแพทย์ของเราไม่ยอมรับรักษาทหารเขมรแม่งก็ทำมาเป็นแก้ตัวน้ำขุนๆว่าไอ้เท้งไม่เคยพูดแถมล่าสุดไอ้เท้งก็กลับลำสนับสนุนงบประมาณในการซื้อเครื่องแอนตี้โดรนทั้งที่ก่อนหน้านี้คัดค้านการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มาตลอด
เช่น ทุย
และที่ขาดไม่ได้ก็คือไอ้เหม็นมันติดหนี้สินไปทั่วโลกเป็นหนี้ไทยเราตั้ง53ล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทยกันดูพี่น้องยังจะขอบริจาคเงินจากคนเขมรอีกซึ่งก็เหมือนกับไอ้พรรคส้มนี่เลยถลุงเงินนายทุนและเงินพรรคและเงินบริจาคของสาวกจนหมดแม่มจะมาขอใหม่อีกถุยเอาตัวเองยังไม่รอดเสือกจะมาอาสาทำงานใหญ่ด้วยเหตุผลที่ว่าทั้งหมดมานี้คิงก็จะขอยืนยันกับความคิดของแฟนคลับที่อยากจะไล่ไอ้พรรคประชาชนแม่มย้ายไปเล่นการเมืองที่กัมพูชาไปเลยได้สมน้ำสมเนื้อกับไอ้รัฐบาลฮุนเซนมันสักหน่อยไอ้โนนก็มีฮุนเซนกุมอำนาจอยู่เบื้องหลังไอ้พรรคส้มก็มีตีกบฏกุมอำนาจอยู่ข้างหลังเหมือนกันไอ้เหมนมีฮุนมาเน็ตคอยทำตัวหล่อๆลับๆล่อๆรอบกัด
ไอ้ผักส้มก็มีไอ้ว่าว
ที่สืบเชื้อสายมาจากพระตะบองวันๆแม่มก็พูดเอาหล่อแถมไอ้เหมนยังมีอิมาลีโคศกกลาโหมเขมรคอยปล่อยข่าวปลอมโจมตีไทยเราซึ่งก็เหมือนไอ้พรรคส้มที่มีอีช่อคางทูคอยปล่อยข่าวปลอม
ไปนั่งทอล์กโชว์
ทอล์กโชว์สร้างประเด็นปลอมสร้างกระแสบิดเบือนเหมือนกันเด้อีสองตัวนี้รวมกันเป็นอีช่อมาลีไปเลยซึ่งก็คือซุปตีนวัวหรือซุปกีบวัวนั่นเองแต่พวกมันน่าจะเป็นซุปกีบควายมากกว่าแต่ของไทยเรายังดีกว่าหน่อยตรงที่ไอ้พวกเชียร์พรรคส้มนี่ยังไม่ก้าวขึ้นมามีอำนาจเหมือนไอ้ฮุนเซนจึงไม่ยากต่อการกำจัดทิ้งก็แค่ไม่เลือกพรรคมันเข้ามากินเงินเดือนสสให้เปลืองภาษีพวกเราให้มันดับศูนย์ไปเลยพี่น้องในการเลือกตั้งครั้งหน้าเพราะถ้ามันเป็นรัฐบาลป่านนี้มันก็คงสั่งกู้ภัยไทยไปเก็บศพทหารเขมรสั่งหมอพยาบาลไทยรับทหารเขมรและชาวบ้านมารักษามาใช้สวัสดิการของคนไทยมาใช้เลือดที่คนไทยบริจาคเพราะพรรคประชาชนกับกัมพูชา
มันสันดานเดียวกันกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ King-โพธิ์แดงกันด้วยนะจ๊ะ